สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับ บูธนะครับของทางเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Heavy Duty นะครับ ตอนนี้นะครับลูกค้าทุกท่านนะครับอยู่ที่ ห้าง Global House นะครับสาขาโชคชัยนะครับท่านที่อยู่ใกล้นะครับ Global House สาขาโชคชัยก็สามารถแวะที่จะมา ดูนะครับเครื่องปรับอากาศได้นะครับ ในหน้าร้อนนี้นะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยนะครับ ที่รอมอบความเย็นให้กับลูกค้านะครับสำหรับเครื่องปรับอากาศของ Mitsubishi Heavy Duty นะครับก็จะมีมาด้วยกัน 3 รุ่นที่จะนำเสนอนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น c a s e Series นะครับ เป็นแบบ Fixed Speed นั่นเองนะครับ หรือรุ่นธรรมดานะครับ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นรุ่นที่มีชื่อว่า Hoshi Series นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นของระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ มีระบบ Jet Flow ให้แรงลมเย็นเร็วเย็นแรงนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมการรับประกันถึง 5 ปีนะครับ และเดือนนี้นะครับยังมีรับประกันเพิ่มอีก 1 ปีนะครับ หลังจากที่ลูกค้าติดตั้งและลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็จะได้รับประกันเพิ่มอีก 1 ปีเป็น 6 ปีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแผ่นกรองฟอกอากาศให้นะครับทำให้อากาศภายในห้องเราหลังจากติดแอร์แล้วจะสดชื่นนะครับ แล้วก็ป้องกันเชื้อไวรัสได้นะครับ ตัวนี้นะครับมีระบบล้างตัวเองในตัวได้นะครับ เป็นล้างแผงคอยนะครับ แผงคอยเย็นนะครับ แล้วก็จะมีการล้างตัวเองได้อัตโนมัตินะครับโดยปุ่มกดพิเศษนะครับ ตัวนี้ต้องมีปุ่มกดพิเศษนะครับสำหรับรุ่นถัดมานะครับ จะเป็นรุ่นฮารุตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ standard นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบใบพัด4ทิศทางนะครับ ตัวนี้จะขับลมได้4ทิศทางนะครับ เป็นระบบ 3D Auto ของทาง Mitsubishi Heavy Duty พัฒนาขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะกระจายแรงลมได้ถึง 4 ทิศทางขึ้นลงซ้ายขวานะครับ มีระบบ Jet Flow ให้นะครับ มี Self Cleaning นะครับ มีแผ่นกรองฟองอากาศให้เหมือนกัน และที่สำคัญมาพร้อมเบอร์ 5 ประหยัดไฟได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ประหยัดไฟถึงเบอร์ 5 1 ดาวนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ทำงานเงียบมากนะครับ ท่านที่สนใจก็สามารถแวะเข้ามาซื้อเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้นะครับ ตัวนี้บริการพร้อมงานติดตั้งนะครับ รับประกันงานติดตั้ง 180 วันนะครับ ตัวเครื่องนอกจากจะรับประกันแล้วนะครับ ลูกค้าใช้งานนะครับ เครื่องมีปัญหาเครื่องเสียนะครับ สามารถแจ้งศูนย์นะครับ เข้าไปตรวจสอบดูแลลูกค้าให้นะครับ ตัวนี้จะเน้นเรื่องการบริการอย่างมากนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ คอยของ Mitsubishi Heavy Duty เป็นคอยทองแดงแท้ 100%นะครับ ลูกค้าใช้งานได้อย่างมั่นใจและที่สำคัญยังเป็นระบบ Real Inverter นะครับ ก็คือถ้าระบบ Inverter นี่จะทำเป็น Inverter ทั้งระบบนะครับ สามารถป้องกันไฟตกไฟกระชากได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ไม่ทำลายบอร์ดนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถซื้อครั้งเดียวใช้งานได้อย่างมั่นใจนะครับ และมีเคลมนะครับ เครื่องใหม่ถ้าซ่อมแล้วไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ทาง Mitsubishi Heavy Duty นะครับ ยินดีเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้กับลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าสามารถใช้งานได้อย่างยาวๆ ใช้งานได้อย่างมั่นใจ แบบไม่ต้องไร้กังวลกันเลยนะครับ อย่า แล้วก็ที่สำคัญนะครับยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับติดแอร์วันนี้นะครับมีของสมนาคุณและก็ส่วนลดตั้งแต่ 2,000 ถึง 10,000 บาทนะครับมอบให้กับลูกค้าเลยนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถแวะเข้ามาซื้อได้นะครับเข้ามาดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญยังมีสายด่วนนะครับ1516 นะครับ